นี่นะครับนี่คือ ตัว 1911 นะครับผมที่ลูกค้าเนี่ยมีปัญหาอย่างนี้ คือมันเป็นอย่างนี้ เนี่ยใส่เข้าไปนะครับแล้วพอเราสไลด์เนี่ยไม่ได้แก๊สรั่วอะไรนะครับสไลด์ปุ๊บเนี่ย เห็นไหมครับมันไม่กลับ นะครับมันกลับไม่สุดนะครับเราจะสังเกตเห็นว่าสไลด์เนี่ยมันไปไม่สุด มันก็เลยจะยิงไม่ได้นะครับผมเนี่ย มันจะไม่ยิงเลยเพราะว่าสไลด์เนี่ยมันไม่ไปที่ช่องแก๊สนะครับ แต่ถ้าเรา เอาสไลด์ไปให้สุด นี่อันนี้คือเอาลูกออกมาก่อนลูกมันค้างอยู่นี้นะครับเนี่ย อ่ะเห็นไหมฮะกลับไปสุดละนะครับเราก็ยิงไปเฉยๆนะมันจะยิงได้ ครั้งเดียวแล้วพอมันดีดปุ๊บสไลด์มันก็จะกลับไปไม่สุดเหมือนเดิมเห็นไหมเนี่ยใหม่ละนะครับแล้วมันก็จะยิงไม่ได้อีกนะครับ อาการนี้มันเป็นอย่างนี้ครับผม มันเป็นเพราะว่าตัวสูบนะครับผม ตัวสูบตรงนี้นะครับ ปลายตรงนี้นะครับมันหัก นะครับผมมันหักนะครับวิธีการก็คือเอาแม็กออกก่อนนะครับถอยไปสไลด์ไปครับทักไปเลยก็ได้แล้วก็ถอยให้มันอยู่ช่องตรงนี้ครับนี่มันจะมี1 2นะครับช่องที่ตรงนี้ครับช่องที่2แล้วก็ดันตรงนี้ครับจับไว้นะครับจับไว้นี้ ดันนี้ ดันให้มันจมไปเลยครับนี่ แล้วเราก็จะเอาอันนี้ออกมาได้ เห็นไหมเอาออกมาได้แล้วนะเราก็ปล่อยเหมือนกับการถอดสไลด์นั่นแหละเนี่ยเราจะเห็นนี่ผมจะดึงออกไปให้เฉยๆนะ ดึงออกไปให้เฉยเห็นไหมครับตรงนี้ นี่มันหักนะครับผม นี่ให้เทียบให้ดูเห็นไหมครับ เนี่ยจริงๆมันต้องมีตัวนี้แต่อันเนี้ยมันหักไปพอมันหักไปปุ๊บตอนที่มันช้อนลูกเข้าไปในท่อเนี้ย มันก็เลยไม่ได้นะครับก็คือพอเราได้อย่างนี้แล้วใช่ไหมครับพอได้อย่างนี้แล้วปุ๊บเนี่ย ก็ใช้ตัวนี้ตัวหนึ่งนะครับไข ตอนไขเนี่ยตอนเราออกมาระวังสปริงอันนึงนะ เดี๋ยวผมจะไขให้ดู นะครับ สปริงอันนึงซึ่งมันยาวมากๆเวลาเราทำเราก็ทำที่มันแคบๆหน่อยจำกัดนิดนึงเราก็ดึงนี้ออกมาปุ๊บนี่ครับดึงตรงนี้ออกมานะครับ แล้วก็ค่อยๆ เอามันลงมาแบบนี้นี่คือสปริงตัวนี้เห็นไหมครับ นี่ตัวยาวตัวนี้คือจะวางกลับไปอันนี้อยู่ข้างบนอันนี้อยู่ข้างล่างก็ได้นะครับแต่โดยปกติเนี่ยถ้าเราจะให้ตัวนี้มันมีแรงหนา นะครับอ่ะเราก็ปล่อยกลับไปเหมือนเดิม มีแรงหนาเนี่ย ส่วนใหญ่ผมจะวางไว้ด้านหลังนะครับแล้วก็เอาไอ้สปริงตัวนี้มันออกมานะครับ นี่ ซึ่งมันก็จะมีชุดน็อตแค่ตัวนี้ ไอ้สปริงตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวน็อตตัวนี้ที่ไขออกมาเมื่อกี้จากข้างหลังนะครับแล้วเวลาเอาสูบมันก็ดึงออกมาปึ๊บตัวนี้มันจะติดใช่ไหมครับแล้วก็บิดลงไปนิดนึง ปึ๊บ แล้วก็ใส่อันใหม่เข้าไป นะครับนี่อันใหม่ต้องตรงรุ่นใครรุ่นมันนะครับ เนี่ยใส่อันใหม่เข้าไป นะครับ ครับ นี่เข้าไปตัวนี้เห็นไหมครับแล้วก็ใส่กลับเข้าไป แล้วก็ใส่สปริงกลับเข้าไปเหมือนเดิมก็แค่นั้นเองนะครับผมประมาณนี้นะครับ